นั่นเห็นไหมหางเขาอะ แสดงว่าข้างในต้องมีสุกอีกลูกนึงป่ะ เห็นไหม เสนอหน้ามา นั่นน่ะมันมีอีกลูกหนึ่งไอ้ใบกล้วยบังแสดงว่าไอ้กล้วยหนึ่งไอ้ลูกหนึ่งสุกแล้ว ไหนเนาะ มันนี่ไปมองไม่ค่อยเห็นเลย แน่ มีมีเสนอหน้ามาดู นะ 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 กินไปดูเราไป
โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็พร้อมที่จะลุยต่อกันแล้วนะผม โอ้โหวันที่สอง